วันนี้เซียนเอกกับเซียนมิ้นมาแข่งตกปลาในล่องสวน
ด้วยเหยื่อกุ้งฝอยกันดีกว่า
วันนี้ลงแค่คนละไม้ ดูซิว่าใครจะได้ปลาก่อนกัน ดูซิว่าใครจะได้ปลาตัวใหญ่กว่ากัน ไปครับ ไปแข่งตกปลากันเลยดีกว่า
ไม้ที่หนึ่งมาลงกันเลย
เอาว่า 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 เอาว่าทุกคน เอาว่า โอ้โหยโอ้เหยื่อดี เอาว่า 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 ดูดูทุกคนดู เห็นเปล่าไม่รู้ เอาว่า เอาว่า <laughs> ไอ้งาไม้แรก โอ้โห ปลาตอดอย่างดี
ปลาตอดเลยอ่ะตอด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 เลย
เกี่ยวอย่าเก็บเหยื่อให้ดีๆ เออเออนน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 น
โอ้โห ปลาน้อยตอด
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เบ็ดพัน เบ็ดพัน <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่
โอ้โหพันเกินเลย เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้มันดึงเลยใช่ไหม
ใช่มันดึง
เอ้ย เมื่อกี้ดึงเว้ย เหยื่อกุ้งฝอยใช้ได้ว่ะ
มาลงกันต่อเลยค่ะ
จัดไป นี่ ดูดิจะได้ปลาเปล่า
โอ้โห
<laughs> โห ตอดว่ะ ตอดว่ะ คน นี่ดูหน้าเจ้าของก่อน
ปลาปลาน้อยแน่เลยอ่ะ
<laughs>
ปลาน้อยตอด
โอ้เอาว่า เอาว่า เอาว่า หย่อนปุ๊บตอดปั๊บ หย่อนปุ๊บตอดปั๊บ แต่ไม่มีแรงดึงทุ่นนะ
อืม
เอาลองดู ลอง
ไปแล้ว
<laughs> อ่าเอาต่อยนะพี่เตมินนะนี่อ่าจัดไปครับ
ไปต่อเลย ลงปุ๊บ
เหยื่อกุ้งฝอยนะ ที่ เอฟ ซี แนะนำมา โอ้ย โอ้ยตอดเลยว่ะ นี่
ลงปุ๊บตอดปั๊บ
เอาเงียบ เห็นไหมลงปุ๊บตอดปั๊บ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคน อุ้ย ฟองขึ้น ฟองขึ้น อือหือ อ่ะ มันเอาเหยื่อไปกินหมดแล้วมั้ง
ใช่สงสัยหมดแล้ว
ลองยกขึ้นเลย หมดแล้วเรียบร้อย
หมดแล้ว
อ้าว
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ หนึ่งตัวนะ ใช่ป่ะ
ใช่หนึ่งตัว
ถือว่าเขาเรียกว่าหมด item แล้ว ต่อไปเป็นตาพี่เซนเอกบ้างละ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
โอเคเพราะว่าวันนี้เรามีกุ้งฝอยนะเนี่ย ให้แค่คนละหนึ่งตัว นี่ เห็นไหมของพี่เซนเอกหนึ่งตัว ของพี่เซมินหนึ่งตัวหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ต่อไปเป็นของพี่เซนเอกและพี่เซนไม่รู้หมด item นะเอาปลาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้วเอาปลาไม่ได้นะคะนี่เดี๋ยวมารอดูพี่เซนเอกกันนะคะว่าพี่เซนเอกจะได้ปลาตัวใหญ่ไหม
อ่า นี่กับ item กุ้งฝอยหนึ่งตัวเท่านั้นใช่ป่ะ อ่าโอเค
ใช่
นี่ครับ item ตัวเดียวนะที่มีแบ่งครึ่งก่อน อันดับแรกก่อนนะ เราต้องแบ่งเป็นสองไม้ นี่ อุ้ย โห หน่อยเดียวเองว่ะ ไม่เป็นไรตัวน้อยเดียวนะเกี่ยวหน่อยเดียวนี่ item ตัวแรกของพี่เซนเอกนะแบ่งเอาเฉพาะส่วนหางเพราะปลามันตัวน้อยเมื่อกี้ลองให้พี่เซนมิ้นตกดูก่อนแล้วเรารู้แล้วว่าเป็นปลาตัวน้อยแน่นอนปลามันเอาเหยื่อไปกินหมดแต่มันคาบเบ็ดลากทุ่นลงไปไม่ได้เดี๋ยวพี่เซนเอกจะมาแก้เกมครับนี่โดยใช้เหยื่ออันน้อยครับปะลงเลยดีกว่า ชนะใสวันเนี้ย ลงเลย ชวบ ชนะใสวันเนี้ยลากแล้ว ปล่อยทุ่นยาวไงปล่อยทุ่นยาวไงเอาแล้ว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 
โอ้โห โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม
อ่าลากแล้วลากแล้วลากแล้วลากนี่นี่
โอ้โห โอ้โห
นี่นี่เป็นไงแล้วตัวที่หนึ่งเป็นไงพี่เซนมิ้นถึงตัวจะเล็กแต่เป็นการแก้แก้เกมนะครับทุกคนนี่
โอ้โห
เป็นไง
แจ๋วเลยอ่ะ
เอ อ
แหม ของเราไม่ติดบ้างเนาะ
เออเดี๋ยวเก็บใส่ป่องก่อนเก็บใส่ป่องก่อนตัวเล็กๆเงี้ยเดี๋ยวปล่อยนะพี่เซนมิ้นปล่อยเอาเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันเล็กอยู่ กินไม่ได้หรอก อ่ะ เป็นไงล่ะเป็นการแก้เกมนะพี่เตมิน ทำได้ที่ไหนแล้วบอกแล้ว
มันน่าจริงๆเลย
อ่ะ เซียนก็คือเซียนอะนี่ไง หนึ่งตัวแบ่งอีกครับแบ่งอีกครับ <laughs> มันเป็นเทคนิคนะมันเป็นเทคนิคแน่เรารู้ไงว่ามันเป็นปลาตัวเล็กใช่ป่ะพี่เตมิน
ใช่
นี่ เดี๋ยวอาจจะให้ item พี่เตมินเพิ่มเป็นกุ้งสักตัวลองดูว่าจะแก้เกมได้เปล่ามาตัวที่สองจะได้หรือเปล่าเอาติดติดเฉย
เอาติด
นี่ จัดไป เออเอาตรงนี้แหละไม่ต้องเป็นเอ้าเอ้า
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าเอาแล้วเอาแล้วอ่าอ่า
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อื้อหือ
อ่ะพี่เตมินถอยไปเดี๋ยวดูหนึ่งสองสามนี่
อื้อหือ โอ้โห
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงตัวที่สอง
โอ้โห เขาหมานจริงๆเลย
ของแท้ของแท้ของแท้
โอ้โห
นี่ ยังเหลือครับ item ตัวที่ได้ตัวเดียวนะเรานี่เหลือส่วนหัวแล้วส่วนหัวหักหักปลายเงี้ยแหลมๆออกก่อน เด็ดว่าเหยื่อกุ้งฝอยเนี่ยทุกคนเด็ดไหมพี่เจมิน
เด็ดจ้ะสิ
เด็ดจัดเลย
ใช่
เนี่ย
ต้องหา item มาให้เราเพิ่มแล้วนะ
อ่าได้ดิได้ดิอ่ะ item นะชิ้นสุดท้ายตัวเดียวนะตัวเดียวแต่ว่าแบ่งเป็นสามส่วนอันสุดท้ายดูที่จะได้ตัวไหมนะ อ่ะปั๊บเขาให้ เอาแล้ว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 เดี๋ยวค่อยดูลากแล้วลากแล้ว
วิหลักแล้ว
ลากแล้วนาทีนี้พี่เจมิน โอ้โห
โอ้โห
เหยื่อหมดไหมอ้าวยังได้อยู่โอ้โหไม่มีละหมด
ไปแล้ว
เหยื่อหมดนะเหยื่อหมด โอ้โหเหยื่อหมดไปแล้วนะครับก็นี่ item ของพี่เซียนเอกนะ กุ้งหนึ่งตัวได้สองตัวเลยอีหมอสองตัวพี่เซียนมิ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะเพิ่ม item ให้พี่เซียนมิ้นเป็นกุ้งฝอยอีกหนึ่งตัวมาดูกันครับว่า item ชิ้นเนี้ยพี่เซียนมิ้นจะทำปลาหมอนะที่เสริมให้พี่เซียนมิ้นอ่ะจะทำปลาหมอได้กี่ตัวนะจะตกปลาหมอได้กี่ตัวไปครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเราเพิ่ม item ให้พี่เซียนมิ้นกันดีกว่าครับ
นี่ได้ item เพิ่มแล้วนะคะนี่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ
อ่า เป็นกุ้งฝอยครับดูดิว่ารอบนี้พี่เซียนมิ้นจะแก้เกมยังไง
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรา
ใช้วิธีการแบบไหน
เดี๋ยวเราจะทำเหมือนพี่เซียนเอกเลย
อ่าแบ่งครึ่งตัวเลยใช่ไหม
ใช่แบ่งเลย
นี่เกี่ยวแล้วครับผม
เดี๋ยวดูนะว่าเราจะได้หรือเปล่า
<laughs> มาครับ ตกเรื่อยๆครับวันนี้เนาะสนุกเนาะ
ใช่
อ่า
อุ้ย
เอาเอาเลย
โอ้
<laughs> ไปแล้วเหยื่อเหยื่ออยู่ไหม
ย
เอาแก้วเอาแก้วทุกคน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเราจะได้ตัวแล้ว
เอาดิ
อันนี้ อันนี้เราได้แล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะนี่หนึ่งตัว
อ่า เพิ่ม item ได้เลยนะหนึ่งตัว่
ใช เอาได้แล้วโอ้ย
ปลดให้ปลดให้ป่ะปลดให้ป่ะหรือปลดเอง
กดก็ได้
อ่ะนี่เดี๋ยวพี่เอกปลดให้นะทุกคน นี่ พี่เอกได้หนึ่งตัวนะเพิ่ม item นะอ่ะ
ใช่
เกี่ยวเหยื่อครั้งที่สองโอ้โหเป็นไงล่ะหลัง
แจ๋ว
หลังจากตัวแรกเกี่ยวทั้งตัวเลยนะ
ใช่
นี่ต้องแบ่งใช่ไหม
แบ่งอีกรอบนึง
เพราะปลาปากมันเล็กนะ
ใช่มันตัวเล็ก นี่
เฮ้ยเราเอาเลี้ยงก็ได้เนี่ยเนาะ หมอที่ตกขึ้นมาเนี่ย
ใช่ โอ้ย
แต่เราก็เลี้ยงอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยทุกคน
เราก็เลี้ยงในบ่ออยู่นี่แล้ว
ดูดิเศษอาหารเห็นไหมเนี่ยเศษข้าวเห็นไหมเนี่ยก็เลี้ยงอยู่แล้วนะ
นี่ไปเลย ตกกันต่อ
แหม
ดูซิเราจะได้ไหม
ดูดิว่าจะได้กี่ตัว
เฮ้ยตอดเลยอ่ะ
ก็เวอร์เกิน
จริง
นะทุกคนเวอร์ไหม <laughs> ได้ตัวแล้วคุยข่มจริงๆเลยวะ <laughs> เอาว่าเอาว่าเอาเอาแล้ววิ่งย้อนวิ่งย้อน เอา <laughs> นี่ไง้ตัวที่สองตัวที่สอง
นี่ โอ เนี่ย แป๊บเดียวตัวน้อยๆมาแล้วตัวที่สองนะโอ้โห
อ่า มาเดี๋ยวพี่เอกปลดให้ทุกคน
สุดจัด โอ้โหมันหมานอย่างนี้นี่เอง
เยี่ยมอ่านว่า
ใช่
เยี่ยมอ่านว่า
เหลืออีกนิดนึง
เอาละ
แล้วก็ใส่ไปเลยเราจะชนะหรือเปล่าดูซิเราจะชนะหรือเปล่าอุ้ยหลุด
ดูดิ ได้เหยื่อสองตัวนะดูดิว่าจะได้สามตัวชนะพี่เซนเอกหรือเปล่าถ้าได้สามตัวต้องมาต่อให้พี่เซนเอกอีก อ่าใช่ปะล่ะถ้าได้สามตัวนะถือว่ามันยังไม่ได้ไงใช่ป่ะเพราะว่าพี่เซนเอกเสียเปรียบใช่ป่ะล่ะแต่ได้สองตัวถือว่าเสมอเสมอกันถ้าเหยื่ออันนี้หมดนะ โอ้ยฝนมาด้วยเนาะ
ใช่
สงสัยต้องเป็น challenge วันต่อไปแล้วมั้ง
อ่ะไปเลย
อ่าจัดไป
ลุ้นกันนะ
จัดไปครับทุกคนลงแล้ว บับเข้าให้
มาดูสิจะได้ไหม
เอาเอาเลยวะตอดเลยวะทุกคน
อันน่ะ
นั่นอ๋อ
อันน่ะอันน่ะ
เหยื่ออยู่ไหมเหยื่ออยู่ไหมมาลุ้นกันว่า
ว้า
เหยื่อหมด
เหยื่อหมดแล้ว
เหยื่อหมดครับเท่ากับว่าสรุปเป็นไงเสมอ
สองสองนะคะเสมอกัน
สองสองเนี่ยสองแต้มเสมอ
ว้า
เสมอนะครับสองแต้มเสมอกันเลย <laughs> เป็นไง
ไปเลย
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เดี๋ยวเอาไว้เป็น challenge หน้าก็ได้กัน
อ่าเอาไว้เป็น challenge หน้าติดตามกันดีกว่าเดี๋ยว
ใช่
เอากุ้งฝอยหลายๆตัวหน่อยดูดิว่าเราจะทำปลาหมอได้สูงสุดกันกี่ตัว
ใช่ ใช่แล้วใครจะได้เยอะกว่ากัน
ใช่ป่ะ
แล้วใครจะได้ตัวใหญ่กว่ากันนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันตัวเล็กอะปล่อยดีกว่ามั้ง
ใช่ ปล่อย
ปล่อยไหม
ปล่อย
พี่เจไม่ปล่อยไหม
ปล่อย
เดี๋ยวให้พี่เอกปล่อย
ปล่อย ปล่อยเลยไหมปล่อยเลยเนาะ
เออปล่อยเลยก็ได้เอาไปตรงนั้นไปเออปล่อยตรงนี้ก็ได้
ปล่อยนี่เลย
เออปล่อยอย่างนี้แหละ ก็มันตัวเล็กเนาะ
ใช่ มันตัวเล็ก
ตัวเล็กเราก็ปล่อยดีกว่า
ใช่ ปล่อยเลย ไป ขอบคุณนะคะ
อ่าก็มันตัวเล็กเนาะ
ใช่แล้ว
มันกินไม่พอกินหรอกใช่ปะล่ะสี่ตัวสี่ชีวิตก็ ถ้าไปทอดกินมันก็สี่คำก็หมดแล้วมางั้นเราตกมาแล้วถ้าไม่ได้ตัวใหญ่เราก็ปล่อยเนี่ยเป็น
อืม เนื้อก็ไม่ได้กิน
ใช่เราไม่จำเป็นต้องได้ปลากลับไปกินเสมอหรอก
ใช่
ถ้าเราตกเชิงอนุรักษ์นะใช่ปะล่ะความหมานคือการได้ออกมาถือ
คันเบ็ดนี้เอง
อ่าวันนี้ถือว่าหมานแล้วใช่ปะ
ใช่
อ่าได้
วันนี้มาแล้ว
ได้ผ่อนคลายแล้วใช่ปะอ่าตัวมันเล็กไปเราก็ปล่อยให้เขากลับไปเติบโตขยายพันธุ์ต่อแต่ถ้าได้ตัวใหญ่มาเราก็เก็บไว้เป็นทำอาหารนะครับวันนี้ก็
ใช่ ใช่
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกัน challenge หน้านะว่าจะใช้เหยื่ออะไรมาตกปลาหมอกัน
ใช่แล้ว
โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย